สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงสรุปภาพตลาด Tfex รอบวัน และปรับกลยุทธ์เทรดช่วง Night Session นะครับ ทิศทางของตลาดหุ้น ไทยวันนี้นะครับ ก็อยู่ในภาวะที่ แกว่งตัวในกรอบแคบ แล้วก็ซบเซาไม่ได้ต่างจากวันก่อนหน้าสักเท่าไหร่นักนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยเมื่อวานแม้จะบวกกลับขึ้นมาได้ดีเนี่ย แต่ก็ วันนี้ขยับขึ้นไปเนี่ยก็ยังไม่ได้ผ่านแนวต้านหรือว่าใกล้เคียงเลยนะครับ ตรงระดับ ตรงแถวแถว high เดิมที่ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบแปด จุดนะถ้าเทียบ SET Fifty เนี่ยก็อยู่ประมาณ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันห้าร้อย จุดนะครับ ล่าสุดเนี่ย ตอนนี้ SET Index เนี่ยก็อยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบหก จุด ลบไปประมาณ สาม จุดนะครับ หรือ ศูนย์จุดแปดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับ ส่วน SET Fifty เนี่ยอยู่ที่ เก้าร้อยแปดสิบหก จุด ลบไป สองจุดสองสอง จุด หรือ ศูนย์จุดสองสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ฟิวเจอร์ลบไป หนึ่ง จุดกว่าๆ แต่ก็ไม่ได้ต่างอะไรกันมากนักนะครับ ตลาดหุ้น ต่างประเทศเนี่ยส่วนใหญ่ก็ปรับตัวในแดนลบนะครับไม่ว่าจะเป็นเกาหลีไต้หวันเนี่ยก็อ่อนตัวลงมานะครับฮั่งเส็งฮ่องกงเนี่ย ลบเยอะหน่อยนะครับ ลงไปเกือบสามร้อยจุดนะครับลบไป หนึ่งจุดสองศูนย์เปอร์เซ็นต์ แต่จีนบวกได้เจ็ดจุดนะครับบวกไป ศูนย์จุดสองศูนย์เปอร์เซ็นต์ จริงๆแล้วเนี่ยฮ่องกงที่ลงหนักเนี่ยเพราะว่าหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีนะครับนำโดยนำอาลีบาบากับไปตู้เนี่ยนะครับก็ถือว่าอย่างตัวอย่างตัวอาลีบาบาเนี่ยก็ ทำลงทำโลในรอบ กว่าหนึ่งปีกว่าๆเลยนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นภาพที่ค่อนข้างเป็นลบแล้วก็เป็นถือว่าเป็นตัวใหญ่ ติดหนึ่งในสาม ที่เวทอยู่ในห่างเซ็งห่างเซ็งอินเด็กซ์นะครับก็ทำให้ฉุดห่างเซ็งเนี่ยปรับตัวลงค่อนข้างแรงนะครับ อีกปัจจัยหนึ่งที่มากระทบ เกี่ยวกับความคาดหวังในการฟื้นตัวในเรื่องของเศรษฐกิจเนี่ยก็คือการปรับเพิ่มขึ้นของผู้ป่วยโควิดในยุโรปนะครับ หลายพื้นที่ในยุโรปเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเยอรมนีอังกฤษฝรั่งเศสเนี่ยก็มีจำนวนผู้ป่วยโควิดที่เพิ่มขึ้นทำให้ มีการเริ่มที่จะคุมเข้มในบางพื้นที่นะครับถ้ามาดูเนี่ยยุโรปก็ถือว่าปรับฐานกันค่อนข้างแรงทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นดัคเยอรมนีเนี่ยลงไปสองร้อยยี่สิบแปดจุดหรือ หนึ่งจุดสี่สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซี เอ ซี สี่สิบ ฝรั่งเศสเนี่ยลงไปเก้าสิบเอ็ดจุดหรือ หนึ่งจุดสองเก้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนอิตาลีก็ลงไป หนึ่งจุดหกหกเปอร์เซ็นต์ ดาวโจนส์ฟิวเจอร์ปรับฐานลงมาหนึ่งร้อยสามสิบสองจุดนะครับหรือ ศูนย์จุดสามเจ็ดเปอร์เซ็นต์ NASDAQ หนึ่งร้อยนะครับก็ลงมาประมาณ แปดสิบ จุดนะครับฟิลนำตัวคือจริงๆเนี่ยตลาดสหรัฐยังลงไม่ได้เยอะมากนะครับคืนนี้ก็จะมีตัวเลขสำคัญประกาศว่าจะเป็นตัวเลข พี เอ็ม ไอ นับ Manufacturing นะครับกับ พี เอ็ม ไอ Service ของทางเยอรมันนะครับก็ ของทางสหรัฐนะครับโทษทีนะครับก็จะเป็นตัวเลขหนึ่งที่บ่งชี้ครับเกี่ยวกับ ภาคของภาคการผลิตภาคการ ภาคการบริการของทางสหรัฐเนี่ยก็ จะส่งผลถึงแนวโน้มทองคำในคืนนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ครับเรามาดูนะฮะในส่วนของ หุ้นที่ Impact กับดัชนีบ้างนะครับมาดูตลาดหุ้นไทยนะครับ วันนี้ก็จะเป็น Advance นะครับยังบวกไปต่ออีกสี่บาทนะครับก็ถือว่าค่อยๆฟื้นต่อเนื่องนะครับ อี เอ เนี่ยก็ บวกอีกบาทห้าสิบนะครับตอนนี้แปดสิบบาทเรียบร้อยแล้วนะครับ Delta ก็ยังยืนสี่ร้อยบาทได้บวกไปสี่บาทก็สามตัวนี้เป็นตัวที่ อุ้มชูดัชนีนะครับต้องบอกแบบนี้ส่วนตัวที่ปรับฐานลงมาก็จะเป็นกลุ่มแบงก์แล้ววันนี้ดูเหมือน พอโควิดมา กันระลอกใหม่เนี่ยก็ถือว่า จุกเหมือนกันนะฮะแล้วก็ กดดันหุ้นกลุ่มแบงก์นะครับ เอส ซี บี เบ นะครับ เค-Bank เนี่ยวันนี้ก็ถูกขายทำกำไรนะครับ ซี พี โอ วันนี้ก็ปรับฐานลงมาด้วยก็เลยทำให้ ร่วมมากดดันดัชนีทำให้ตอนนี้มาเคลื่อนไหวในแดนลบนะครับ บี บี แอล วันนี้ก็ปรับลงไป สองบาทห้าสิบ หรือ สองเปอร์เซ็นต์ นะกลุ่มแบงก์เนี่ยภาพรวมลงประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับวันนี้ นะครับ ครับมาดูภาพทางด้านเทคนิคนะครับตัวที่ปรับตัวโดดเด่นมาตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับอย่างตัวของ Advance เนี่ยนะครับก็ ถือว่า ทำไฮใหม่แล้วก็ปรับตัวได้ดีนะครับ ตัว Advance เองเนี่ยก็ถือว่าทะลุสองร้อยแล้ววิ่งยาวเลยนะครับ Advance เนี่ยก็จะมีแนวต้านเนี่ยที่เป็นไฮเดิมของปี สองพันยี่สิบ เนี่ยอยู่ประมาณ สองร้อยยี่สิบสี่ บาทก่อนนะครับเราถัดไปก็จะเป็น สองร้อยสี่สิบ อันนี้จะเป็นไฮเดิมของปี สองพันสิบเก้า เลยนะครับ อินทัชก็มาแรงคู่กันเช่นกันนะครับตัวของอินทัชเนี่ยก็ ขยับขึ้นมาเนี่ยอยู่ที่ประมาณเกือบเกือบแปดสิบ บาทอันนี้ก็ถือว่า ปรับฐานลงมาแรงนะครับจาก เก้าสิบ แต่ก็ยังมีโอกาสที่จะไต่ระดับขึ้นต่อสำหรับ อินทัชนะครับส่วน True กับ ดี แท็ก ราคาคงไม่ได้เคลื่อนไหวไปมากกว่านี้แล้วนะครับเพราะว่าถือว่ารับข่าวแล้วแล้วก็มีราคา tender ค่อนข้างชัดเจนนะครับสำหรับ True ดี แท็ก ก็ต้องไปติดตามการนับ ติดตามการพัฒนาการต่อไปในช่วงถัดไปนะครับ ตัว True เนี่ยผมว่าน่าจะเคลื่อนไหวก็คงไม่ได้เกินห้าบาทนะครับส่วนย่อลงมาเนี่ยผมว่าก็อาจจะเป็นจังหวะที่มีคนรอสะสมอยู่ด้านล่างนะครับ ดี แท็ก เหมือนกันนะครับก็คงแกว่งอยู่ในกรอบนี้แหละไม่ไม่ไม่ได้ต่างจากนี้ไปเยอะเท่าไหร่นะครับเพราะว่าราคานี้ก็ถือว่ามาที่ราคา ใกล้เคียงกับราคา tender นะครับ มาดูนะครับตัว เอส ห้าศูนย์ แซด สองหนึ่ง นะครับ ระยะสั้นยังให้ถือ long อยู่นะครับวันนี้ก็แตะจุดทำกำไรแหละตรงประมาณโซนเก้าเก้าศูนย์เนี่ยเราให้ take profit ไปหมดแล้ว นะวันนี้ก็ใครที่ take ไปแล้วเนี่ยก็ wait and see ก็ได้นะครับเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยมันแกว่งแค่ volume น้อย ผันผวนต่ำนะครับอาการแบบนี้การทำกำไรคำใหญ่เนี่ยคงได้ไม่เยอะนะครับเราก็ต้องเน้น play safe ไปก่อนในช่วงนี้นะครับ เน้นกินคำเล็กแต่ว่า ซอยไม้ย่อยเน้นแบบนี้ไปก่อนนะครับสำหรับ future นะครับก็ยังไงก็ต้องรอตามการเบรกแบบออกจากกรอบแบบชัดเจนแต่ว่าขอเตือนนะครับคนที่ลงทุนใน option เนี่ย ช่วงนี้เนี่ยใครมี long option เนี่ยจะเสียเปรียบมากเพราะว่าความผันผวนต่ำใกล้วันหมดใกล้วันหมดอายุเนี่ยค่า time decay นะครับมันก็จะ กัดกินตัวพรีเมียมให้ปรับลดลงไปเยอะหน่อยในช่วงนี้นะครับยิ่งพอเข้าสู่ช่วงต้นเดือนหน้าเนี่ยนน่าจะกระทบกันเยอะนะครับส่วนตัวของ อาราคา ทองคำนะครับ ทองคำในล่าสุด หนึ่งพันแปดร้อยสอง เหรียญเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างที่จะ กำลังลงมาทดสอบแนวรับสำคัญตรงนี้นะครับแล้วมีโอกาสหลุดนะ เพราะว่าถ้าหลุดเนี่ยก็จะถอยแรงมาที่หนึ่ง แถวๆประมาณหนึ่งเจ็ดแปดห้าก่อนแล้วก็หนึ่งเจ็ดเจ็ดศูนย์นะวันนี้อาจจะต้องระวัง นะครับเพราะว่า ดอลลาร์เนี่ยตอนนี้แข็งค่ามากนะครับเดี๋ยวลองดูนะฮะกราฟ Dollar Index เนี่ยตอนนี้ก็ไต่ระดับขึ้นมาเนี่ย โอ้ถือว่าทำ high ใหม่ในรอบปีกว่าๆเลยนะฮะอันนี้ไม่ได้เห็นตรงนี้นานแล้ว นะครับ ตั้งแต่ต้นปี สองพันยี่สิบ เนี่ย เราไม่ได้เห็นนี้เลยนะครับถ้าขึ้นไปถึงระดับ เก้าสิบแปด เนี่ยผมว่าก็อาจจะกดดันทองคำ ได้อีกระลอกหนึ่งเหมือนกันนะครับแล้วก็สาเหตุที่ ดอลลาร์ขึ้นมาเร็วนะครับก็อาจจะเป็นการที่คุณโจไบเดนเนี่ยได้เสนอคุณพาเวลให้ดำรงตำแหน่ง ประธานเฟดเป็นสมัยที่สองนะครับก็แน่นอนไปตัดโอกาสคุณเลเบอร์นาร์ดนะครับ ซึ่งเป็นสมาชิกผู้ว่าการหรือว่า Board of Governors ของทาง เฟดด้วยนะครับ ตรงนี้เนี่ยต้องบอกว่าคุณเบอร์นาร์ดเนี่ยก็ถือว่าเป็นสายพิราบแต่ว่า มีมุมมองที่ มีวิวที่ชัดเจนว่าจะไม่รีบขึ้นดอกเบี้ยมากกว่าคุณพาเวลซะอีกนะครับแต่คุณพาเวลเนี่ยก็ คือนักลงทุนในตลาดทองเนี่ยก็คาดการณ์ไว้แล้วว่าถ้าเป็นคุณเบอร์นาร์ดทองก็อาจจะ พอไม่เร่งขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยก็จะดีต่อทองทองก็จะปรับขึ้นไปได้แต่พอ พลิกล็อกว่ากลับยังเป็นคนเดิมเนี่ยนะครับก็ทำให้ทองคำเนี่ยถูก take profit ลงมาแรงนะครับอันนี้ ก็เดี๋ยวคงต้องตามดูครับถือว่าปรับฐานลงมาค่อนข้างเร็วนะครับแล้วก็พอมีการเก็งกำไรเยอะในสถานะคงค้างบนฟิวเจอร์เนี่ยก็ต้องรีบปิดสถานะเนี่ยก็ทำให้มีแรงทิ้งออกมาค่อนข้างแรงนะครับ จี โอ แซด สองหนึ่ง ครับตัวของ Gold Life Future เนี่ยเรายังยึดเหมือนเดิมคือให้ถือสถานะนะครับต่อนะครับถือสถานะ short ต่อแล้วก็ลุ้นทำกำไรตรง หนึ่งเจ็ดเก้าศูนย์ นะครับวันนี้ ก็ยังไง สวัสดีทุกท่านนะครับที่ทักทายเข้ามาคุณพรทิพย์นะครับแล้วก็มีหนึ่งคำถามนะครับตัวชัยโยเนี่ยก็ แนวโน้มดีนะครับแนวต้านเนี่ยก็จะอยู่ตรงแถวแถว high เดิมตรงประมาณ สิบสามบาทสี่สิบ นะผ่านได้แนวต้านใหญ่เนี่ยก็ประมาณ สิบห้าบาทสี่สิบ แนวรับ สิบสามบาทผมว่าน่าจะเอาอยู่นะครับแนวรับสำคัญเนี่ยก็อยู่ประมาณ สิบสองบาทสี่สิบ ตรงเส้นค่าเฉลี่ย เจ็ดสิบห้า วันนะสัญญาณเทคนิคเนี่ยกำลังไต่ระดับขึ้นถือว่าทำได้ดีนะครับเราก็มีโอกาสไปต่อนะครับวันนี้ก็เวลาหมดลงแล้วครับขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับแล้วก็พบกันใหม่ได้ในการไลฟ์สดวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ